สวัสดีครับบริษัท A.S.P.CONTROLLER System นะครับวันนี้เรามารีวิวแนะนำตู้ control นะครับผม ควบคุมระบบปั๊มน้ำนะครับขนาด 3 แรงม้า เป็นระบบไฟ 3 เฟสนะครับหรือ 380 โวลต์นะครับผม ก็จะเป็นตู้ที่ลูกค้าสั่งเอาไว้แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็ทำการ test ระบบไปด้วยนะครับแล้วก็แนะนำการใช้งานนะครับเผื่อท่านใดนะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้สนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผมหรือให้เราออกแบบประกอบตู้ control นะครับตามความต้องการของลูกค้าก็ได้นะครับผมซึ่งณตอนนี้เนี่ยที่เราเห็นนะครับ ด้านหน้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตู้ที่เราออกแบบขึ้นมานะครับสามารถ ติดตั้งกลางแจ้งได้นะครับก็จะเป็นตู้กันน้ำนะครับเหล็กมาตรฐานอย่างดีโรงงานนะครับตัวนี้ นะครับตามนี้เลยแล้วก็ มันจะมีซีลอยู่ตรงนี้นะครับกันน้ำได้นะครับสามารถติดตั้ง ภายนอกอาคารนะครับติดตั้งที่เสาไฟอะไรพวกนี้นะครับตามสวนตามไร่นะครับซึ่งตู้นี้นะครับก็จะเป็นของลูกค้า นะครับ เอาไปใช้ที่ สวนนะครับของลูกค้าจะอยู่เพชรบุรีนะครับผมซึ่งนะครับปัญหาของลูกค้าก่อนหน้านี้ก็คือมอเตอร์ลูกค้าเนี่ยนะครับที่เคยใช้อยู่เนี่ยมันไหม้มันมีปัญหานะเพราะว่าลูกค้าอาจจะมีการเอามอเตอร์เนี่ยต่อตรงนะครับเข้ากับตัวเบรกเกอร์แล้วก็ต่อเข้ากับไฟ3เฟสเลยโดยตรงนะครับโดยที่ไม่มีตู้ control ชุดนี้ นะครับแล้วก็ ที่ลูกค้าเรียนมาก็คือเฟสของลูกค้านะครับสายมันเกิดออกไซด์สนิมขึ้นแล้วมันไม่สามารถที่จะจ่ายไฟออกมาได้1เฟสทำให้มอเตอร์ลูกค้าเนี่ยเกิดความเสียหายหรือไม่เลยนะครับผมเพราะนั้นลูกค้าเขาก็เลยมา search หาในอินเทอร์เน็ตของเรานะครับหรือในเว็บไซต์เว็บเพจช่อง YouTube เนี่ยมาเจอเราก็เลยสั่งตู้เราเข้ามานะครับก็คือเราก็แนะนำวิธีการใช้แล้วก็แนะนำว่าทำไมต้องมีตู้ control นะครับซึ่งตู้ control ตัวนี้นะครับมีระบบป้องกันในเรื่องของมอเตอร์ไหม้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระแสเกินนะครับแล้วก็ในเรื่องของแรงดันไฟตกไฟเกินไฟขาดเฟสพวกนี้เรามีให้หมดเลยครบเลยในตู้นี้นะครับแล้วก็ หลักๆเลยตู้ของลูกค้าตู้นี้นะครับที่เราเห็นก็จะเป็นระบบไฟ3เฟสที่มีการโชว์หน้าตู้ตัวนี้เป็น RIT นะครับ RIT ตัวนี้ก็คือเป็นระบบไฟ3เฟสที่เราจ่ายเข้ามานะครับส่วนถ้าเป็นหลอด off เนี่ยก็จะเป็น control ที่เลี้ยงอยู่ในตู้ control ตัวนี้นะครับสามารถจ่ายเข้าไปให้กับตัว มอเตอร์นะครับเราสามารถ control ได้ด้วยระบบ manual นะครับกดปุ่ม start stop ที่ตรงนี้นะครับ หลอด run จะทำงานตอน มอเตอร์เราทำงานหรือปั๊มเราทำงานนะครับผมส่วน overload เนี่ยป้องกันในเรื่องของกระแสเกินถ้าเกิดว่ามอเตอร์เราเกิดความร้อนกระแสเกินปุ๊บมันจะทิปหรือว่าหยุดการทำงานของตัวมอเตอร์ให้ทันทีนะครับ safety ไม่ให้มอเตอร์เนี่ยเกิดความร้อนสูงแล้วก็ขดลวดเนี่ยอาจจะ ยังไม่ทันไหม้นะครับ มันจะตัดก่อนนะครับผม แล้วก็หลักๆเลยของลูกค้าเนี่ยที่ต้องการก็คือเขาต้องการแค่การกด start manual เท่านั้นนะครับ manual start stop แค่นั้นเองนะครับแต่ว่า ในเรื่องของ ตัวนี้เนี่ยเราเพิ่มเข้าไปให้นะครับเราแถมเข้าไปให้ด้วยเพราะอะไรนะครับถ้าสมมติว่าในอนาคตลูกค้าเกิดนะผมอยากที่จะ ใช้ระบบ auto ขึ้นมาไม่ต้องมา modify ใหม่นะครับเราก็สามารถใช้ตู้ control ชุดนี้ได้เลย เพราะว่าเราทำระบบ auto เอาไว้รองรับแล้วนะครับมีคำสั่งทิ้ง point เอาไว้ให้ กรณีถ้าเกิดอยากจะเอาคำสั่ง auto เนี่ย มาสั่งกับ timer หรือว่าจะเอาสัญญาณควบคุมจากมือถือมาควบคุมปั๊มตัวนี้ ให้บิดไปที่ auto ก็สามารถใช้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้เราเลยทำทิ้งไว้ให้เลยนะครับทั้งที่ลูกค้าตอนแรกบอกให้แค่ทำการกด start stop แค่นี้เองนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเราเพิ่มไปให้นะเป็นการแถมไปให้ลูกค้าเลยในตัวนะครับ เพราะว่าเราเล็งเห็นว่าอนาคตยังไงก็ต้องมีโอกาสได้ใช้แน่นอนนะครับ คราวนี้นะครับการทำงานของตู้นี้เมื่อเราทำการบิดมาที่ manual นะครับ เราสามารถกด start ปั๊มหรือ run ปั๊มได้เลย ปั๊มเราจะทำงานนะครับ ปั๊มเราจะดูดน้ำนะไปจ่ายให้กับต้นไม้ในสวนอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็สามารถกด stop ได้นะครับ ตัวนี้นะครับผม กด stop ได้แบบนี้นะครับถ้าต้องการเป็น auto นะครับ เราก็บิดไปที่ auto ถ้าเราไม่ต้องการใช้งานเราก็อยู่ตำแหน่ง off เอาไว้นะครับ auto ตอนนี้เนี่ยที่เรา ทิ้ง point เอาไว้ให้ลูกค้าก็คือเรา jump contact เอาไว้นะครับ ถ้าเราบิดมาที่ auto มันจะทำงานเลยแบบนี้ นะครับ โดยที่ไม่ต้องมาทำการกดปุ่ม start stop เลย ถ้าต้องการ off ก็คือหยุดแค่นี้ นะครับ บิดทำงานเลย off หยุด นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ในเรื่องของ auto แบบ เรียกว่าตัวนี้ก็จะเรียกว่าเป็น auto start นะครับ เป็น reset start reset start ตัวนี้ก็อยู่ตำแหน่งของ auto นะครับ ตัวนี้เนี่ย ที่เป็นในตำแหน่งของ auto ที่เรียกว่า auto reset start มันดียังไงนะครับผม สมมุติว่านะครับเราหยุดตำแหน่ง manual เนี่ยเรากดสตาร์ทไปปุ๊บเนี่ยนะครับเกิดสตาร์ทไปแล้วนะครับผมสตาร์ทไปแล้วเนี่ย นะครับเกิดไฟตกไปนะครับผมไฟตกไปเฟสหนึ่งสมมตินะครับ เฟสนี้ไฟหายไปนะครับ พอไฟหายไปปุ๊บมันตัดระบบไปสังเกตนะครับ มันตัดระบบไปแล้ว นะครับ แล้วก็ เมื่อเรา มาดูตรงนี้ ถ้าเรา on ตัวนี้ขึ้นนะครับ หรือไฟการไฟฟ้ากลับคืนมา3เฟสเหมือนเดิมเนี่ยสังเกตนะครับ ตู้ control พร้อมใช้งานแต่ว่าเราต้องเดินมาสตาร์ท อีกครั้งหนึ่ง คือมันจะไม่ run ให้เรานะครับ เราต้องเดินมากดสตาร์ทแบบนี้นะครับ ไฟตก เราใช้งานอยู่สมมติว่าเรากดสตาร์ทเราเดินไปไกลเลยนะครับแล้วเราเกิดไฟตกนะตอนนั้นพอดีเนี่ยนะครับ เราต้องเดินมาทำการกดสตาร์ทใหม่อีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือระบบ manual แต่ที่เราทำเสริมเข้าไปให้ก็คือเป็นระบบ auto นะครับ restart ก็คือหมายถึงว่า มันสามารถที่จะทำงานนะครับเมื่อเราบิดมาตรงนี้ปุ๊บปั๊มทำงาน ถ้าไฟขาดเฟสไปหรือว่าไฟตกนะครับผม ไฟตกไปนะครับ พอไฟตกปุ๊บระบบตัดการทำงานของตัวมอเตอร์นะครับเฟสทีหายไปเนี่ยมันตัดการทำงานของตัวมอเตอร์ออกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไฟกลับมาปกติเนี่ยเราไม่ต้องเดินมานะครับ ซึ่งเราไม่ต้องเดินมาที่ตู้เลย สังเกตมันจะ run ให้เราเองอัตโนมัติขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ก็ดีเป็นข้อดีของระบบ นะครับ เป็น auto start reset start ตัวนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะใช้คำสั่งนะครับ จากตัว Smart Control หรือตัวมือถือตัวนี้เนี่ยที่เรา ตัวนี้เนี่ยสามารถจำสายตัวนี้เข้าไปเพื่อทำการสั่งสตาร์ทผ่านมือถือเข้ามาได้ โดย สมมติว่าเราไปใช้ร่วมกับบอร์ด control นะครับที่เป็นการสั่งงานผ่านมือถือที่เป็นระบบอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ตัวนี้ เราสามารถที่จะใช้คำสั่งนะผมมาต่อเข้าแทน auto ตัวนี้เนี่ยแล้วก็สั่งงานผ่านมือถือกดเปิดปิดได้เลย ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะ test ให้ดูด้วยนะครับผม โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราลองมา test หรือว่ามาดูระบบภายในกันก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เบื้องต้นข้างในเปิดมานะครับ เปิดมาตัวนี้ก็จะเห็นนะครับเบรกเกอร์ main เป็น3 pole อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นระบบ ไฟ3เฟสนะครับ ก็จะมีไฟมาที่ตัวนี้นะครับ3เฟสตัวนี้ ผ่านลงมาก็คือเป็นเบรกเกอร์ control นะครับ เช็คเฟสแต่ละเฟสในการจ่ายเข้ามานะครับ ตัวนี้เป็น power ตัวนี้เป็น control นะครับ เมื่อเราจ่ายไฟเข้ามาด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น RST นะครับเฟส R เฟส S เฟส T ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ neutral แล้วก็ ground ส่วนถ้าเป็น output นะครับ เราจะมีเขียนเอาไว้ output ก็คือต่อไปที่ตัวมอเตอร์หรือตัวปั๊มเนี่ย ก็จะมี 3 สายเหมือนกัน ก็จะเป็น R S T แล้วก็ ground นะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ที่เราบอกว่าเราทิ้ง point signal ไว้ ตัวนี้เราจะเขียนว่า signal ตอนนี้เราจ้ำเอาไว้นะครับจ้ำเอาไว้ตัวนี้ก็คือบิดปุ๊บมันก็ทำงานเลยอย่างที่เราอธิบายตอนแรกเมื่อกี้นะครับ แต่ถ้าเราปลดนะครับปลดตัวนี้ออกแล้วเราก็เอามาเข้าชุด Smart Control หรือว่าเป็นคำสั่งที่เราต้องการเอามาสั่งงานนะครับ เป็นการควบคุมผ่านมือถือเข้ามา เราก็ปลดตัวนี้แล้วก็เข้าสายตัวนี้เข้าไปแทนแค่นั้นเอง มันก็เป็นการสั่งงานผ่านมือถือเข้ามาได้แล้วนะครับ เบื้องต้นตัวนี้ คราวนี้นะครับ อุปกรณ์นะครับ มีความสำคัญยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังก็คือ อย่างแรกเลยนะครับ เบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ มันจะคุมหลอดตัวที่ 1 ถ้าเรา on ขึ้นปุ๊บหลอดตัวที่ 1 ติด เป็นการเช็คเฟสไปในตัวนะครับ ในการสั่ง on เข้าไปครั้งแรกเนี่ยเรา on power หรือจะไม่ on ก็ได้ เราจะ test control ก่อนก็ได้นะครับ พอ on เบรกเกอร์ตัวที่ 2 ขึ้นปุ๊บหลอดตัวที่ 2 ก็จะติดแบบนี้นะครับ พอเรา on ตัวที่ 3 ขึ้น นะครับ มันก็จะเป็นการติด ทั้ง 3 หลอด แต่ว่า control เนี่ย นะครับ เฟสตัวนี้นะครับเป็นตัวป้องกันแล้วก็เป็นตัวเช็คแรงดันให้เรานะครับ เมื่อมันเช็คแรงดันให้เราได้นะครับ อยู่ที่ 380 โวลต์นะครับ เราจ่ายไฟ 3 เฟสเข้ามาในตู้ตอนนี้เนี่ย นะครับ มันก็จะบอกแรงดันของเราด้วยนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ อยู่ที่ 380 โวลต์ หรือไฟตกไฟเกินมันบอกเราหมดนะครับ เราต้อง on เบรกเกอร์ตัวนี้อีกตัวหนึ่งเพื่อทำการจ่ายไฟให้กับ control ทั้งนี้ในตู้ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีหลอดตัวนี้ติดขึ้นมา คราวนี้เราก็ทำการกด manual ได้เลยนะครับ เป็นการ run ตัวปั๊มได้เลยนะครับ ด้วยระบบ manual หรือจะบิดมาที่ auto ให้ทำงานเลย แบบนี้ก็ได้ นะครับ คราวนี้ นะครับ เรามาลองดูตัวนี้กัน ตัวนี้ก็เป็นการป้องกันในเรื่องของไฟตกไฟเกิน ไฟขาดเฟส phase loss unbalance นะครับ over under นะครับ over คือไฟเกินนะครับ under คือไฟต่ำหรือไฟตก unbalance ไฟแต่ละเฟสมาไม่เท่ากัน มันก็ตัดให้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ phase loss PL คือ phase loss phase loss ในที่นี้ก็คือถ้าสมมุติว่าเฟสใดเฟสหนึ่งมันหายไปมันจะขึ้น phase loss ทันทีนะครับ เดี๋ยวเราลอง test กันดูนะครับ เบื้องต้นเลย สมมุติว่าเราเกิด run อยู่ในตำแหน่งของ manual นะครับ กดสตาร์ทเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับ พอสตาร์ทเข้ามาแล้วนะครับ สังเกตตัวนี้ ถ้าสมมุติว่าเฟสใดเฟสหนึ่งเนี่ย RST ตัวนี้เนี่ย ถ้ามันหายไปเฟสใดเฟสหนึ่งสมมติเราเอาเฟสสองหายไปกันนะครับ พอเฟสสองหายปุ๊บแรงดันมันหายสังเกตนะครับ พอแรงดันหายเนี่ยจาก 380 โวลต์เนี่ยมันก็จะเหลือแค่ 2 เฟส มันก็เลยกลายเป็น 270 โวลต์ มันจะขึ้น PL แสดงว่าเฟสใดเฟสหนึ่งในตู้เราเนี่ย หรือการไฟฟ้าที่จ่ายมาเนี่ย มันหายไปเฟสหนึ่ง ให้เช็ค drop การไฟฟ้าหรือว่าไฟที่วิ่งมาเนี่ย มันมีสายตรงไหนขาดหลุดนะครับ ปัญหาตัวนี้ก็คือเหมือนกับที่ลูกค้าเจอมานะครับ ในกรณีไฟมาไม่ครบเฟสปุ๊บมอเตอร์ลูกค้าไหม้เลยเนี่ยเพราะว่าไม่มีตู้ control ในการควบคุมป้องกันนะครับทำให้มอเตอร์เนี่ยมันทำงานด้วยระบบไฟแค่ 2 เฟสหรือ 2 เส้นเท่านั้น มอเตอร์ก็เลยเกิดความร้อนและไหม้ได้นะครับผม คราวนี้เมื่อเราเห็นตัวนี้นะครับผมเราก็จะเห็นว่าหน้าตู้ตัวนี้ไฟหายไปนะครับ แล้วก็มอเตอร์เราหยุดการทำงานไปเลยนะครับ คราวนี้เมื่อไฟมันกลับมานะครับ ไฟมันกลับมาปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาที่ 380 โวลต์เหมือนเดิมแบบนี้ แต่อย่างที่บอกถ้าเป็นกรณีของการ manual เนี่ย เราต้องเดินมากดสตาร์ทอีกทุกครั้งนะครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในตำแหน่งของ auto restart เราใส่เข้าไปเลยที่ auto restart มันจะ run ให้เราเหมือนเรากดปุ่ม แต่เราไม่ต้องไปกดแค่นั้นเอง แต่คราวนี้มันจะมีการ restart ให้เรา ถ้าสมมติว่าเฟสคราวนี้เดี๋ยวเราจะให้เฟสทีนะครับ เฟสสุดท้ายไฟหายไปนะครับ มันก็ตัดเหมือนกัน พอตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เฟสหายปุ๊บมันจะตัดการทำงานของปั๊มออก แต่นะครับข้อดีของมันก็คือที่เราบิดมาที่ auto ตัวนี้ที่เราทำเสริมไปให้ลูกค้าเนี่ย มันดีตรงนี้ก็คือถ้าเกิดไฟกลับมาปกติ แต่ว่าเราอยู่ท้ายสวนเนี่ย เราไม่ต้องเดินมากดสตาร์ทมันจะ reset เมื่อแรงดันกลับมาปกติปุ๊บสั่ง on เลยนะครับ เป็นข้อดีของตัวนี้นะครับที่เราทำเสริมให้ก็คือประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ overload สมมติว่ามันทำงานอยู่แบบนี้นะครับ เกิด overload ขึ้นนะครับ overload ตัวนี้ก็คือกระแสเกินเนี่ยมันจะมีการ safety ในเรื่องของกระแสของตัวมอเตอร์ ถ้ามอเตอร์กระแสเกินผิดปกติ เกิน nameplate ของเขานะครับ หรือตามที่เราคำนวณแล้วเนี่ย มันเกินปุ๊บมันก็จะตัดตัวปั๊มออกนะครับ เปลี่ยนจาก run เนี่ยมาเป็น Off แล้วก็ขึ้น overload บอกเราว่าตอนนี้เนี่ยมอเตอร์อาจจะมีอะไรขัดข้องใบพัดติดหรืออะไรแล้วแต่นะครับออกตัวไม่ได้เลยพวกนี้นะครับมันก็จะเกิดความร้อนหรือว่ากระแสพุ่งขึ้นไปนะครับทำให้เกิด overload ตัดการทำงานก่อนที่มอเตอร์เราจะไหม้หรือเสียหายมากไปกว่านี้นะครับ โอเค เมื่อเราเจอแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปเช็คมอเตอร์ก่อนแล้วก็มากดปุ่มสีน้ำเงิน reset ตัวนี้เข้าไปแค่นั้นเองจบเลยนะครับก็คือระบบก็จะ reset ให้เรากลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งแบบนี้นะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของไฟตกไฟเกินบ้างนะครับเมื่อกี้ที่เช็คไปก็คือเฟสหายนะครับเฟสใดเฟสหนึ่งขาดไปแต่คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันก็คือ เราจะให้ ไฟตกหรือไฟเกิน นะเพื่อดูว่าระบบเนี่ยมันจะสั่งให้ปั๊มเราหยุดไหมหรือว่าระบบมันจะตัดไหมนะครับคราวนี้เนี่ย380โวลต์ถ้าเกิดว่ามันไฟตกเนี่ย นะครับมีการแย่งไฟกันตกลงไปเนี่ยตามเปอร์เซ็นต์ที่เรากำหนดเอาไว้เนี่ยนะครับสังเกตนะมันก็จะขึ้นเป็น UV ปุ๊บเนี่ยตัดการทำงานทันทีเมื่อแรงดันมาไม่ถึง380โวลต์ถามว่าหน้าตู้ตัวนี้เนี่ย ไฟมันมาไฟมันไม่ได้หายแต่ว่าแค่มาและแรงดันมันไม่ถึงนะครับถ้าเกิดมีตู้ control แต่ว่าไม่มีระบบป้องกันเราก็ไม่รู้ได้อีกเหมือนกันว่า ไฟตกหรือไฟเกินแต่ว่าพอเรามีระบบป้องกันตัวนี้เข้าไปเนี่ยนะครับมันสามารถบอก voltage เราได้ก็จะเป็น phase protection รุ่นใหม่ที่สามารถบอกโวลต์เราได้ด้วยนะครับตอนนี้เมื่อเราเห็นว่าปั๊มเราไม่ทำงานทั้งๆที่หน้าตู้เราก็เห็นว่าไฟมาครบให้เราเปิดตู้มาดูเราก็จะเห็นแรงดันตรงนี้ซึ่งมันมาไม่ถึง380โวลต์นะครับ มันก็เลยสั่งตัดก่อนที่มอเตอร์เราจะเกิดปัญหานั่นเองนะครับอันนี้คือเรื่องของ under นะครับและถ้าสมมติว่านะครับแรงดันเกิดเข้าใกล้หรือมาปกตินะครับระบบมันจะ on ให้เองอัตโนมัติสังเกตได้ยินเสียง on เข้าไปก็คืออยู่ที่380โวลต์นะครับถ้ามันเข้าใกล้ตัวนี้ปุ๊บมันจะสั่ง on เข้าไปเลยสังเกตตัวนี้นะครับเราไม่ต้องไปกดอะไรมัน และถ้าสมมติว่าเกิดปัญหาไฟเกิน นะครับเราสามารถที่จะ ตัดได้เหมือนกันตัวนี้นะครับสังเกตนะครับขึ้นไปที่ นะครับ426โวลต์เนี่ยมันพุ่งขึ้นไปสูงอย่างนี้เนี่ย ถามว่ามอเตอร์เรารับได้ไหมนะครับมอเตอร์เรามีโอกาสไหม้ได้ตลอดเวลานะครับเมื่อมันแรงดันมันเกินพิกัดของตัวมอเตอร์ที่เขาวางสเปคเอาไว้ก็คือ380โวลต์เนี่ยมันพุ่งขึ้นไปถึง อีก40โวลต์ขึ้นไปเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ทำให้มอเตอร์เราเนี่ยไหม้ได้หรือว่าอุปกรณ์ในตู้เราเกิดความเสียหายได้มันจะตัดการทำงานของตัวปั๊มออกเลยนะครับผมสังเกตตัวนี้นะครับขึ้นไปสูงมาก แล้วก็ให้ดูตัวนี้ถ้าเกิดระบบไม่ทำงานให้ดูตัวนี้นะครับมันจะขึ้น OV ก็คือแรงดันมันเกินสูงมากเลยนะครับ และคราวนี้เดี๋ยวเราลองให้แรงดันมันกลับมาปกติที่380โวลต์นะครับ เราจะได้ยินเสียงสับ on เข้าไป มันจะ on ให้เราอัตโนมัติเข้าไปเลยแบบนี้นะครับเราไม่ต้องไปกดไปทำอะไรมันนะครับคราวนี้ เมื่อเราเจอปัญหานะครับพอเจอปัญหาเสร็จตัว phase protection ตัวนี้หรือว่าตัวป้องกันไฟตกไฟเกินของเราที่เราเอาเข้ามาใช้กับตู้เราตัวนี้เนี่ย มันมีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะครับก่อนหน้านี้มันเกิดปัญหาอะไรขึ้นให้เรากดปุ่มนี้นะครับผมพอกดปุ่มนี้ปุ๊บมันจะขึ้นมาเป็น A แล้วก็ OV แสดงว่าก่อนหน้านี้เนี่ยที่มันตัดการทำงานไปเพราะว่าเกิดแรงดันเกินนั่นเองหรือจะเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่ phase loss นะครับถ้าเฟสหายไปปุ๊บแล้วเฟสมันตัดการทำงานไปแล้วเฟสกลับมาปุ๊บเนี่ยเรามากดดู นะครับ เรามากดดูมันจะบอกนะครับ นี่เลยก็คือเป็น alarm PL ก็คือ phase loss ไฟหายไปเฟสใดเฟสหนึ่งมันสามารถ เก็บข้อมูลไว้ได้หนึ่งค่าดูได้ย้อนหลังได้หนึ่งค่านะครับ มันดีข้อดีตรงนี้เองเราสามารถวิเคราะห์ได้เลยว่าตู้เราหรือว่าระบบของเรา มันหยุดไปเพราะอะไรนะครับก็จะเป็นตู้ control ที่เรา ออกแบบมานะครับแล้วก็เลือกอุปกรณ์ที่ เน้นในเรื่องของการใช้งานที่ ครอบคลุมที่สุดนะครับผมในการเอาไปใช้งานและเดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบ test ในระบบของ auto สั่งงานผ่านมือถือเข้ามาในกรณีเราจะปลดสายตัวนี้ออกนะครับแล้วก็จะใช้ระบบการสั่งงานผ่านมือถือโดย ชุด smart ตัวนี้นะครับที่เราทำเอาไว้สำหรับรองรับระบบต่างๆนะครับตู้ control ลูกค้ามีอยู่แล้วสมมตินะครับเราก็ซื้อเฉพาะตัวนี้ไป นะครับเราก็มีจำหน่ายให้นะครับตัวนี้ก็คือเป็นการสั่งงานด้วยระบบอินเทอร์เน็ตแบบ Wi-Fi นะครับตัวนี้มีความเสถียรมากนะครับแล้วก็มีเสาอากาศเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ในระยะ ถ้าเกิดตัวส่งก็สัญญาณดีเนี่ยได้เป็น100 เมตรนะครับผมตัวนี้ที่เราทดสอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองทดสอบ test กันดูเดี๋ยวเราจะใช้คำสั่งจากตัวนี้วิ่งเข้าไปสั่งผ่านมือถือเข้าไปนะครับตัวนี้ที่เราทำเอาไว้รองรับในอนาคตเกิดอยากจะเพิ่ม timer เข้าไปก็ใส่ timer ตัวนี้เพิ่ม timer แล้วคำสั่งมาสั่งก็ได้ในกรณี auto หรือเราจะเอาตัวนี้เข้าไปติดในตู้นะครับผมเป็นคำสั่ง ผ่านมือถือเข้ามาก็ได้เหมือนกันเป็นการทำเอาไว้รองรับอนาคตให้ลูกค้าเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรา ทำการ ต่อสายก่อนนะครับเดี๋ยวเรารีวิวต่ออีกทีหนึ่ง โอเคนะครับผมจากเมื่อกี้นะครับที่เรา ปลดสายออกแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยตัวตู้เองเนี่ยเราก็จะมีการเจาะสายให้ลูกค้าด้วยนะครับเจาะด้านล่างตัวนี้นะครับเพื่อเป็น เข้าสายแล้วก็เป็นกันน้ำด้วยนะครับตัวนี้เนี่ย เมื่อเราปลดสายเมื่อกี้ออกนะครับผมปลดสายที่เราจำเอาไว้เมื่อกี้ออกแล้วเราก็มาใส่ตัวนี้แทนนะครับมาเข้าระบบตัว smart control ตัวนี้แทนนะครับผมซึ่งอย่างที่บอกนะครับมันควบคุมผ่านมือถือได้ตัวนี้นะครับสามารถ อยู่ตำแหน่ง auto เนี่ยเราสามารถเปิดปิดผ่านมือถือได้ด้วยระบบ Wi-Fi เราจะสั่งงานจากที่ไหนมาก็ได้มือถือเนี่ยเราอยู่ต่างจังหวัดนะครับอยู่ต่างประเทศนะครับตัวนี้เรามีระบบ Wi-Fi ของตัวสวนเราอยู่แล้วเราสามารถเชื่อมต่อได้เลยระบบมันจะสามารถที่จะควบคุมการเปิดปิดตั้งเวลาการทำงานนะครับผ่านมือถือเข้ามาได้นะครับผมตามนี้ที่เราเห็นเมื่อเราทำการบิดไปที่ตำแหน่งของ auto เอาไว้นะครับจากเมื่อกี้นะครับเป็นการ manual กดสตาร์ทเองหน้าตู้ตรงนี้แต่คราวนี้นะครับเมื่อเราบิดมาที่ auto สังเกตว่ายังไม่ทำงานเพราะว่ามันจะต้องรอคำสั่งในการสั่งจากตัวมือถือเข้ามาสังเกตตัวนี้นะครับเราทำการสั่งเข้ามาโดยเดี๋ยวเราจะกดเปิดปิดเข้ามานะครับตัวนี้ก็จะเป็นบอร์ด smart control นะครับหรือเป็น ระบบสั่งงานผ่านอินเทอร์เน็ตเข้ามา ตัวนี้นะครับที่เราเห็นตัวนี้เนี่ย เรามีจำหน่ายอยู่นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็คือ มีตู้ control อยู่แล้วนะครับมีระบบรองรับเป็น auto อยู่แล้ว สามารถใช้ ชุด control บอร์ด control smart ตัวนี้ได้เลย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยใช้ระบบอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ตัวนี้รับสัญญาณได้ไกลมากนะครับผม ตัวนี้เป็นบอร์ดที่เรา สร้างขึ้นมาเป็นของบริษัทสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็ ใช้แอปพลิเคชัน ง่ายๆตาม ที่เราเขียนเข้าไปให้ร่วมกับแอปพลิเคชันให้สามารถใช้งานง่ายตั้งเวลาเปิดปิดอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ เราสามารถตั้งเวลาได้เหมือน timer ดิจิตอลทั่วไปเลยนะครับผม และมีคำสั่งในการสั่งเปิดปิดปั๊มผ่านมือถือได้ด้วยนะครับ สังเกตนะครับเราเปิด นะครับ เราปิดสั่งงานผ่านมือถือได้เลยนะครับ ผ่านตัวนี้ได้เลย นะครับ อันนี้คือการควบคุมระบบปั๊มน้ำนะครับ3แรงม้าระบบไฟ3เฟสผ่านมือถือสมาร์ทโฟนนะครับผมตัวนี้เปิดปิดควบคุมได้ทุกอย่างนะครับ ตั้งเวลาเปิดปิดได้นะครับผมตัวนี้สามารถตั้งเวลา กำหนดเวลาตารางในการทำงานได้นะครับทำงานจันทร์ถึงอาทิตย์ตัวนี้เราจะมีบอกเลยนะครับผมตัวนี้ที่เราเห็น เราสามารถเลือกวันการทำงานเปิดปิดได้นะครับ เราต้องการรดน้ำต้นไม้ของเราเนี่ย วันไหนเวลาไหนเนี่ย เราเซตเวลาได้เลย หรือมีการปรับเปลี่ยนเวลาได้ นะครับ มีข้อดียังไงนะครับ ก็คือดีกว่า timer นะครับ timer เราต้องสมมติเราจะแก้ไขเวลาเนี่ย เราต้องมาเปิดตู้นะครับ ขับรถมาเปิดตู้แล้วมาแก้เวลามาเปิดตู้มาหมุนตั้ง timer อะไรพวกนี้ แต่ว่าถ้าเป็นบอร์ด smart control ชุดนี้นะครับ เราสามารถเซตเวลาหรือตั้งเวลาการทำงานผ่านมือถือได้เลย หรือควบคุมการทำงาน กรณีเกิดลูกน้องไม่อยู่นะครับ ก็สามารถรดน้ำต้นไม้เองได้ ไม่ต้องพึ่งพาใครนะผมก็คือ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบ เกษตร นะครับ 4.0 ก็คือ เน้นไปทาง ประหยัด ในเรื่องของแรงงานนะครับ ก็คือเราควบคุมผ่านมือถือทุกอย่างนะครับ สามารถ เปิดปิด นะครับ อย่างที่บอกก็คือตั้งเวลาเปิดปิดได้ ตั้งเวลาเปิด หน่วงเวลาปิดได้หมดเลยทำได้ทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น บอร์ดที่เราทำขึ้นมา เพื่อให้รองรับกับตัวตู้ control ของลูกค้าในชุดนี้นะครับ ที่เป็นระบบ auto ตัวนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้ นะครับ หลักการทำงาน ก็ไม่ยากเลยนะครับ มีตัวนี้ให้ต่อวิ่งเข้าไปที่ตัวคำสั่ง auto ที่เราทิ้งสัญญาณเอาไว้ โดยการออกแบบตู้ control เอาไว้รองรับในอนาคตให้ลูกค้าเลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดตัวนี้นะครับที่เราเห็นเป็นอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ เรามีระบบการดีไซน์นะครับ เพื่อให้ สามารถใช้ระบบที่เป็น นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะติดตั้งเข้าไปในตู้นี้ได้นะถ้าเกิดว่ามีการ ออกแบบตู้ control โดยตรงนะครับที่ ใช้ระบบการสั่งงานผ่านมือถือโดยตรงเข้าไปเนี่ย ลูกค้าบอกว่าต้องการควบคุมผ่านมือถือปุ๊บเนี่ยเราก็จะใส่ตัวนี้เข้าไปในตู้เลยนะครับไปยึดในตู้ตัวนี้เลยนะครับก็จะมีช่องว่างอยู่ด้านบนตัวนี้เราก็ใส่เข้าไปเลยตัวนี้ อย่างที่บอกนะครับรับสัญญาณได้ไกลมากนะครับ คือ จากที่เคยใช้งานมานะครับหรือทดลองมาเนี่ย ของ บอร์ดอื่นๆที่เราเห็นนะครับสัญญาณเนี่ยจะได้ไม่ไกลมากแต่ของเราเนี่ยนะครับเป็น รุ่นที่พัฒนาก็คือ มีเสานะครับ อากาศตัวนี้ ที่เป็นระบบ WiFi ตัวนี้เนี่ย มันสามารถรับสัญญาณได้ไกลนะครับถ้าเกิดว่าตัวส่งเราแรงเนี่ยตัวนี้เนี่ยรับได้ เป็น100 เมตรนะผมตัวนี้ที่เราทดสอบแล้วในพื้นที่โล่งนะครับ100 เมตรสบายๆเลยนะครับผมโอเคสุดท้ายนี้ก็นะครับ ถ้าสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะผม โอเคครับ สามารถกดเข้าไปดูนะครับในเว็บไซต์เว็บเพจของเราได้เลยนะผมโอเคครับสวัสดีครับ